เอาอย่างนี้แล้วกัน ต้นนี้นะฮะ ที่ผมตอนกิ่งมาเนี่ย ผมจะแจกเพื่อนๆ อ่าโอเคไหม ช่องที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำทำทั้ง เรื่องรถ นี่นะฮะ เรื่องรถซูซูกิจิมนี่เรื่องรถต่างๆในบ้านผมรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ทำไปเรื่อยครับ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง เอ่อ อย่างเดียว ผมว่ามัน ไม่วาไรตี้ ให้มันหลากหลายเป็นวาไรตี้ดีกว่า อยากทำอะไรก็ทำครับ โอ้ วันนี้อากาศร้อนหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวไทรใบสักที่ผมตอนกิ่งเอาไว้นะฮะกับต้น นี่ ที่เคยทำคลิปตอนกิ่งเอาไว้ นะครับ เนี่ยกิ่งนี้ เดี๋ยวจะหาว่า ตอนกิ่งแล้วมันตาย มันไม่ตายนะครับ นี่ฮะ ที่ผมตอนกิ่งเอาไว้นะ ก็อย่างที่บอกกับคลิป ตอนแรกนะฮะสำหรับเพื่อนที่จะเอา ไทรใบสักเพาะจากใบแล้วมีรากแตกแล้วเอาไปปลูกเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ามันโตช้ามาก มันเหมาะแก่การแค่เอาวางไว้ประดับบนโต๊ะทำงานแก้วสวยๆเห็นรากเต็มๆนะครับ จะดีกว่าเพราะว่าถ้ามันรอให้โตเนี่ยโอ้โห ผมทำมาหลายนานมากครับครึ่งปีก็ คือโตช้าครับอืมแล้วดูแลค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่เลยนะแต่ถ้าตอนกิ่งเนี่ย รับรองครับโตเร็วครับ นะเน้นย้ำนะครับว่าเอาไว้ ให้มันเห็นราก แช่น้ำวางไว้ให้ให้มันเห็นรากวางไว้ประดับบนโต๊ะทำงานตามมุมสวนต่างๆผมว่าจะดีกว่าจะดูแบบน่ารักน่ารักกว่า ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่ตอนกิ่งเอาไว้นะครับ นี่ ก็ต้นนี้ที่ผมตอนกิ่งเอาไว้จากต้น ฟ้าบต้นนี้นะ เดี๋ยวมาดูรากครับ จริงๆ ช่องของผมที่ผมทำเนี่ย ผมก็ทำทั้ง นี่ เนี่ยครับ รากมันทั้งนั้นเลยนะฮะ ช่องที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำทำทั้ง เรื่องรถ นี่นะฮะ เรื่องรถซูซูกิจิมนี่เรื่องรถต่างๆในบ้านผมรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ทำไปเรื่อยครับ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง เอ่อ อย่างเดียว ผมว่ามัน ไม่วาไรตี้ ให้มันหลากหลายเป็นวาไรตี้ดีกว่า อยากทำอะไรก็ทำครับ นี่ไม่ใช่หาไส้เดือนนะฮะให้ดูรากครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆ เห็นไหม อ่า นี่ไม่ตายแล้วครับ ตอนกิ่งดีกว่าโตเร็ว เออเอาไงดี เอาอย่างนี้แล้วกัน ต้นนี้นะฮะ ที่ผมตอนกิ่งมาเนี่ย ตอนจากต้นนี้นะ สายพันธุ์ดีแข็งแรงแน่นอนครับ รับรองครับเพราะผมตอนจากต้นนี้ ผมจะแจกเพื่อนๆ อ่าโอเคไหม สำหรับคนที่ เห็นคลิปผมและดูคลิปผมบ่อยๆแล้ว อ่าแล้วคอมเมนต์มาเลยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ คอมเมนต์ให้ผมเห็น กดติดตามของผมไว้แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ คอมเมนต์ใต้ล่างมาเลยครับว่า เออ ยังไงดีนะเอางี้ต้นนี้ผมจะแตกแจกให้เพื่อนๆเลย ผมมีคำถามคำถามเดียวครับ นะครับ คำถามก็คือ คลิปตอนกิ่งต้นนี้ครับ ที่ผมทำไว้นะ ที่สอนตอนกิ่งอ่ะ มีใบให้ด้วยนะนี่ ข้างบน มีใบให้ด้วยนะครับ เออ คลิปที่สอนตอนกิ่งต้นนี้ อี พี อะไรครับ นะ อี พี อะไรแค่นั้นนะครับถ้าตอบถูกเป็นคนแรก ผมให้ต้นไทรใบสักต้นนี้ส่งที่อยู่มาเลยครับส่งให้ฟรี เอาไปทั้งกระถางเลยครับ แล้วก็มาปลูก โชว์ถ่ายรูปให้ผมดูด้วย ให้ฟรีนะครับ อ่า ตอบมาเลยนะฮะข้างล่าง วันนี้อากาศร้อนมากก็ คำถามที่ผมถามไปเมื่อกี้เนี่ย ว่า คลิปไทรใบสักที่ผมตอนน่ะ อี พี อะไร แค่ตอบว่า อี พี อะไรแค่นั้นเองครับถ้าตอบถูกนะครับเป็นคนแรกถ้าผมเห็นคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเนี่ยผมให้ไทรใบสักฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรๆทั้งสิ้น นะครับถ้าคนที่เห็น ดูคลิปผมจนจบแล้วเนี่ย ถ้า ตอบถูก ก็ส่งที่อยู่ไว้ข้างล่างเดี๋ยวผมส่งให้เลยครับ ก็ฝากไว้นิดนึงครับเรื่องที่มีคนถามว่าสรุปผมทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ก็วาไรตี้ครับเรื่องรถเรื่องเที่ยวนะครับ เรื่องต้นไม้เรื่องสวนที่ผมชอบ ทุกอย่างที่เป็นเป็นตัวผมฮะจริงๆไอ้สวนข้างบ้านน่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ผมจะเอาจริงๆผมจะเอาไทรใบสักมาแต่คราวนี้โควิดมันมันเข้ามาผมก็เลยเข้ากรุงเทพไม่ได้ไปรับไม่ได้ขนส่งไม่ได้เดินทางก็ ลำบากเดี๋ยวเอาให้โควิดหายก่อนเดี๋ยวจะเอามาลงให้เพื่อนๆดู ได้แบ่งปันกันไปนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ตอบให้ถูกนะครับเพื่อนๆตอบถูกเอาไปเลยครับ สวัสดีครับ